สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
พาเมียพาลูกออกแฮงงานพี่น้องเอ้ย
หมาตัวนี้เนาะ ลุงตาลุงตา
โอ้ย มดแดงกัดเด้อ
แดงเลยก่อน
ตักฝุ่นพี่น้อง สิไปใส่ข้าวนาหว่าน จักสิได้จักสอบเลย สิได้อยู่ประมาณ เฮาก็ได้สอบหนึ่งนะ เฮาเอาอย่างละเคิ่งสอบ อ้าว มันบ่เต็ม
ลูกเจ้าสิไล่เอาสอบ
เฮาก็ได้สองสอบพี่น้อง รับจ้างได้ฮะ สอบละ 20 บาท เฮาก็ได้คนละ 10 บาท
ขี้หมูบ่เนาะเฮ้ยเนาะ อยากได้ขี้หมูสอบละ 30 บาท
ข้าวนาหว่านเฮาจืดปุ๋ยละแดง
บ่พอเดือนเนาะ
เออ
ไปบ้านฮอดเดือนไหม
ฮอด ฮอดเดือนละแดงโลด ก็เลย
ตี ตีลูก อย่าตีมัน แตนสิมาตอดข่อย พูดเคาะรถพูด
มีฮังแตนอยู่ในหม่องปิดเปิดไฟนะ เจิดปุ๋ยแป๊บเดียว แดงกดสอดเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยหาเอาฝุ่นไปใส่นำ มันน่าสิเฮิงกว่าปุ๋ยก็บ่จัก เพื่อมันจะละลาย เพื่อมันจะอันนั้นเนาะ หรือว่าจืดไวกว่าปุ๋ยก็ไคแน่ เฮาบ่ได้ซื้อ พี่มาเอาตรงพี่ กวาดมาให้หมด เอาให้หมด
ดึงมาได้บ่
เอาให้มันหมด
แล้วก็จะไปใส่ขี้โบติ
คันแม่นว่าขี้ควายเนาะ คันมันมีเฮือนแนวนี้เนาะ ซ้ำสิหลาย อันนี้มันผัด
มันบ่แห้ง มันบ่แห้ง
เอา มันบ่สิแห้ง มันนอนอยู่ในอันนั้น ตัวนี้หลายอยู่ทางนี้
เรามาตั้งเทิง มาตั้งเทิง
อีหยัง ไปใส่โตน่ะ
ไปแล้วนะ
เออ ไปอยู่ทางนั้นแล้ว ไปแล้ว
มันง่ายไหน
มันบ่ฮอดมันดอกกะยามัน พี่มาอยู่พี่ มันจังฮ่มพี่ มาอยู่ฮ่มพี่
มาอยู่ทางโคตร
โอ้ ในนี่เป็นตาได้หลายสอบอยู่เนาะ
มันขี้ดิน
กะยามัน มันกะปนกัน
ดึงขึ้นนะลูก ดึงขึ้นไปหนึ่งก้อน
จักว่ามันมักมานอนในนี่บ่จักแหละ งัวก็ได้ โอ้ย มันก็บ่ขี้ดิน เปียกหน้อยหนึ่งก็เอาโลด
โอ้ย ฮะ บ่จับได้ลูก อีโบ นี่แค่นี้
โตน่ะเฮ็ดหยังโตน่ะ เฮ็ดหยัง โตน่ะเฮ็ดหยัง หือ บอกก่อน หยัง เหม็นหยัง มันสิมีหยังเนาะ
อย่าไปใกล้เด้อลูกเด้อ ลมใส่ได้ค่ะ ลงไปดิ
อย่าเฮ็ดกับโก้ เห็นบ่ในต้นเสาน่ะ โอ้ ไปถิ่มไม้ออกใส่ข้าว หมอนี่ โอ้ยเนาะ เปื้อน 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 อย่าไปยืนนะนะ พู้นไปยืน พู้นไปยืนในพู้น ยืนในพู้นมันแดดนี่
ผัก 400 ไป
หยังลูก ลัก ลัก เด้อ โบไปกินหญ้าเลย
เอาไปกินหญ้าบ่
โดย
นี่ นี่โบนำนี่
โดย โดย หยัง
นี่โบนะ
โดย โบ โบ ไปพู้น ไปหาแม่กับเอื้อยพู้น เร็วๆๆ อย่ามาหาแล่น สะน้อยล้มนี่ หยุด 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 สะน้อยวิ่งหัวไปพู้น ยืนดีๆ ยืนดีๆ โตลมแฮง พายุอันวิภานี่มีแต่ลม
ลมบะ
เออเนาะ พายุลม มีแต่ลมอย่างเดียวเลย ฝนตกมาปอกแปกปอกแปกน้อยเดียว
เดี๋ยวนะ
หืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อิหยังเนาะ โดย แดดก็เข้าฮ่ม เข้าฮ่มแดดก็ได้ พู้นเข้าฮ่มอยู่แม่พู้น
บ่ได้
บ่แดดบ่
เด็ดแต่
แดดเข้าไปเข้าไปเข้าไป
มาจากไป
เข้าไปโลด
เด็ดเด็ดเด็ด
ไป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 
เด็ด
ไป
เด็ด เด็ด
บ่ต้องควาดลงไปดอกมันเป็นขี้ดิน ขี้งัวบ่ ขี้งัวก็เอา เข้ามาแต่แม้แดดพะยังออกไป
มีหมดจ้ะ มีหมด
ได้จักสอบเลย
สาม
ปลาได้สามแล้วยังเหลืออีกสอง โอ้ได้หลายเลยเนาะ
มันงามอยู่ขี้งัวนี่
อย่าไปบ้าหยัง
งาม
มันก็งามแต่ว่า งามมันอะไรซ้ำออกหญ้านะ
อย่ามาสั่ง เป็นลูกข่อยยังสิมาสั่ง โอ้
แม่แม่ นี่แม่
ไปเจ๊
ปลาค่อยเนี่ยมันเป็นน้ำ
อย่าไปเหยียบน้ำสิซับเข้ามา
เออ
ตัวได้มา
ครับผม ครับเจ้านาย
ไปจับกระสอบหน่อยมิ้นไป
มาจับกระสอบหน่อยมิ้นเร็วๆ
ไป
ซอยกัน
ใครก็แล่นซื่อๆ ไปเร็วๆ
มาจับข้างนี้
โพไปจับหน่อยมิ้นโพ
โอ้ย มึงอย่ามาตอแหล
ย่านเป็น
ย่านแจน
จับ
จับ
จับข้างนี้นำ
เด้อ เก่ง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 
ขอโทษ ขอโทษ
อีหยังมันถืกมือลูกข่อย
ถืกแขนอะไร
ไป ไปจับไม้ ไปจับไม้ จับไม้ จับไม้
มันถืกแล้วมานี่ สิเฮ็ดดี
ๆ จับไม้ จับไม้
จับ
ใส่เลี้ยวมา เลี้ยวมา
เลี้ยวมากล้อง
เลี้ยวมาก่อน เออ โอ้ เก่ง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 
โอ้ ใส่ขนมอมคนละอัน
นะ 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 อย่ามานะ
บ่จับออก บ่จับออก บ่ที่จับ
มันหลายเลย
นายบ่นายก็พอ
เอากระสอบใหม่มาลูก ปะหั่นแหละ ถ้าจับนะ เอ้ย มิ้น ให้มิ้นไปเอา เอาจับมาหมดสองนะ เฮ้ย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 นั่น
น่ะ
ดู
มีจ้าได้
<laughs> มียา
ไปยังก่อนเลย
ยังไม่เคี่ยวก่อน
เอาจับก็เอ้ยบัดนี้
แต่แน่แต่แม่นี่แต่แน่ ด้านหนา
โอ้มีแต่ผู้เก่งๆจับเอาใส่แม่ โอ้เก่ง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 
บ่เต็ม
บ่เต็มบ่ลูก
มันยังบ่ทันเต็ม
ฉะนั้นมันก็เต็ม
ว่า
เหยียบพี่
บ่ถอดได้บ่ถอดได้บ่ถอดได้บ่แล้วจังไปล้าง
บ่ทอด ก่อน มึงจะดื้อ
ยาซะบ่จับซะ ซั่นล่ะบ่จับ
แม่เว้ย
จับจับจับนำเอ้ยเร็วๆ
จับ
พูนตัวพูนลูกตัวพูน
จับเออ
เออ
อย่าก้มมึง
ทั้งหมอขี้ฝุ่นสิเข้าตาหมออยู่ดอก บ่แล้วมันปลิวไปทางนั้นนี่ขี้ฝุ่นก็ได้
หลับตาเมียน
ป้าอ้อยเด้
มันอันนี้ยังชิน
อันนี้
โอ้ยมันเฮ็ดเอาเลยตักตักตัก
จับ
ใส่เก็บอิหยังมัน
มันอยู่ในตึกกระสอบตักแล้วแม่
มาเอามาเลย
อ๋อปดไปอีเลยเต็มอยู่กันเนาะ เลี่ยมลายอยู่เนาะ
จับได้ก่อนกูลอยไปดิ
ไปนะ
เอาไหม
เออจับบางหามนะจับให้เอ้ยขุดเออแต่น่ะอำมันนะลูก
จับได้ไหม จับได้
บัดขี้ฝุ่นสิเข้าตาเนาะบัดนี้เอ้า ลมก็พอลมบาดนี้เอ้า เอา จับได้อยู่ จับกับแม่แม่จับให้เอ้ยตักบัดนี้
แม่จับนะ
เออแม่จับนี่ให้เอ้ยตัก
คิวกันบ่
อยู่กัน น้องตักมื้ออื่นก็บ่แล้ว
เริ่มเริ่ม
เป็นคิวกันเป็นคิวกัน
จับไปลูกจับ
โอ้มีแต่ผู้เก่งๆเว้ย
ย้ำมาทางนี้บักหลาย้ำมาทางนี้
แม่น่ะไปอยู่ทางพุ่น
ปุ๊บหาย
ฉะนั้น
ลุกขึ้น
เห็นแม่นั่งเลย
พี่มาหามันทางนี้นะมาจับทางนี้มา
ปลาก่อนปลาก่อน เออจับบัดนี้
จับ เออ จับจับพวก
เก่ง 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 ตักให้หมด ตักหลายก็ได้หลาย ตักน้อยก็ได้น้อย
นี่ นี่ จับมานี่ มือมึง จับนี่ เออ
โอ้ เก่งอีหลี อ้ายกรก็ได้ เอื้อยมินก็เก่ง อ้ายกรก็เก่ง
โอ้ ได้หลายเลย ได้หลายเลย
เก่ง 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 เก่ง
อย่านั่งมาทำนะ
เข้าตาแล้ว เข้าตาแล้วแม่เอ้ย
ไปใส่ให้หลานมึงดู อย่าไปซี้ลูก มือเปื้อนนะ
มาแล้ว ขี้ฝุ่นเข้าตา
โอ้ เก่ง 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 มีแต่คนเก่งๆ เด้อ อ้ายกรกับอ้ายมินเด้อ
มีแต่ผู้เก่งๆ เนาะ โตผู้ ได้หลายเลยลูก เออ เอาหลายๆ เอาหลายๆ
เอากระป๋องก่อนสิลูก
คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า น้องกร น้องมินนี่ น้องสลา สบายดี